เจ้าเราสวย
ไปแล้วนะ
หารอลูกก่อนสิ
เราจะไปลงทะเบียนเรียนก่อน
ขอขอซ้ายขอนี่
เนาะ
ยากกว่ากัน
เอ้ามันไม่ไฟเลย
พี่น้องเบิ่งลีน่าห่อของขวัญพี่น้อง ห่อจังไดล่ะ ผู้บักดีบักงามมึงห่อดู
เอาแล้วไม่สวยงาม
ไปเบิ่งไป
อะไร
ก็ของขวัญ
สวยงามตรงไหนวะ
ของผู้ใด
หัวหน้าแหม่เป็นซองแดงๆแหม่พ่อเปียว่าพ่อเปียว่าซองละหมื่นอยูของพ่อเปียว่า แต่ว่าไปเปิดพ่ออีกซองหนึ่งแม่ติ๋มพนาสิบ่สองร้อยหนึ่งตีฉันว่าซอง
อุ้ยสวยออก
เบิ่งเบิ่งลีน่า
สวยมาก
ไม่ห่อก็ได้นะถ้าจะทำขนาด
ซื้อไว้
ไม่ห่อก็ได้นะ
ซื้อไว้ที่ห้อง
ไม่ข้างบนมันมีมูลค่ามากกว่าข้างล่างไม่จะไม่สำคัญ
ซื้อไว้อันนี้ซื้อกล้องมา ซื้อห้อเนี่ย
เนี่ย อุ้ยไม่กล้าเอาไปจับเลยอะ
ว่าสีต่างง่ายจะอะไรก็เป็นหอยังนะ
อย่าพอดีกว่า
ไม่ห่อก็ได้นะ
โอ้ยจะห่อดองกัน
โอ้ยมันเหลือเยอะพะนะเมือง
เหลือเยอะอะไร เหลือเยอะอะไรเนี่ย
เมืองบ่ได้หรอ
ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ห่อก็ได้นะ
อย่าพอดีกว่า
มาพูดอะไรบ้างก็มาเถียงกับพี่หน่อยมาพี่หน่อยดีกว่าสักพี่หน่อยมา
ของขวัญแหม่
ตับ
สองดอกสามดอก
บ่ห่อจ้ะ
เบิ่งดูอันเหลือริบบิ้นเนี่ยเขาเหลือบางลายสั้น
มันเหลือเยอะอยู่นะปะล่ะ
ลีน่าจะดูสิ
ไหน
เหลือริบบิ้นไปให้เขาสั้น
อ๋อฉันมีริบบิ้นอยู่ดิ
อ๋อสวยหมดเลยไอ้ไอ้รู้ทางเนี่ย
ดี
ทีนี้ถ้าเก่าถ้าเก่าเตรียมปีนังสิรถดีดิ
แล้วเขายืนถ่ายบักโดนอ่ะ
หน่อยโบ
เสียเวลาชิบหายอ่ะ
อันนี้เตาแก๊สกระป๋องเหรอ
ใช่
อุ้ยเก๋มากเลย
แล้วก็หม้อหุงข้าว
แล้วก็ระเบิดตุ้มมา
เอาขั้นพวกท่านเจ้าใดของอีไตพี่ไตหรือของเจ้าเดียว
ตัดออกเอาเด้อ
อ่ะ
มันสิแบน
อะไรอ่ะ
ฉันว่านั่นบางหัน
อะไรอ่ะ
ฉันว่าบึ้มบางหัน
มาเป็นยังดอก
ขั้นเจ้าใดของอีไตพี่ไตหรือของเจ้าเดียวเอาบ่
เอาตัว อุ้ยหมอหุงเขาวก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วว่าเอาดอก
เอาโลเราไปขายต่อ
เอ้า
กล่องเนี้ย มันมีมูลค่ามากเลยนะ
ไปลงทะเบียนก่อน
ไป
ไม่ไปก็ได้ไม่ต้อง
แปลริบินของพี่น้ำบ่
มันบ่หอดตีได้ตีใจตี
ฮะ
แปลริบินของพี่น้ำบ่ฮะ
ห่ออยู่บ่
เอามัดไว้ซื้อแหมให้มันคู่กันแหมบ่ต้องห่อแต่ว่ามัดไว้ให้มันคู่กันนะ
ห่อไหม แต่ไม่ห่อมันลีน่านะไม่ห่อ